ทำเอาตั๊กสิริพรตื่นเต้นไม่ไหวหลังบังเอิญเจอพระเอกหนุ่มสุดฮอตเป็นครั้งแรก เจ้าตัวชมไม่หยุดหล่อน่ารักจนลืมถ่ายรูปคู่ เป็นอีกหนึ่งคู่รักอารมณ์ดีของวงการบันเทิงสำหรับคู่ของนุ้ยเชิญยิ้มและศรีภรรยาตั๊กสิริพรที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานกี่ปีความหวานของทั้งคู่ก็ไม่มีเปลี่ยน แถมยังขยันเสิร์ฟโมเมนต์สวีทผ่านโซเชียลจนทำให้หลายคนต่างอิจฉาตาร้อนล่าสุดตั๊กสิริพรควงคู่สามีไปดินเนอร์ตามปกติแต่งานนี้บังเอิญเจอพระเอกซุปตาอย่างณเดชน์คูกิมิยะเลยไม่พลาดบันทึกเป็นโมเมนต์น่ารักๆมาฝากแฟนคลับอีกด้วยหน้าเปลี่ยนดาราสาวฮอตยอมรับอัพดั้งใหม่ไม่สนโดนแซวแต่งรูปเกินจริง FC ช็อกตาตั้งนักร้องดังยืดอกรับซุ่มคบนางเอกคนนี้มา4 ปีแล้วกรี๊ดเขินบิดนนกุลโผล่คอมเมนต์แอฟทักษอรหลังลงภาพนี้ตั๊กเผยโมเมนต์เจอณเดชน์ครั้งแรกโดยตั๊กสิริพรได้โพสต์ภาพควงสามีไปดินเนอร์พร้อมระบุแคปชั่นว่ากินข้าวเติมพลังก่อนช้อปปิ้งและหลังจากนั้นเธอก็ได้โพสต์ภาพเซลฟี่ของสามีนุ้ยเชิญยิ้มกับพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะซึ่งถือเป็นการเจอกันครั้งแรกของพวกเขาโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ากรี๊ดอาจมัวแต่กรี๊ดเลยไม่ได้ถ่ายกับน้องเลยครั้งแรกที่เราทั้งสองได้เจอน้องโคตรตื่นเต้นเลยเธอน้องน่ารักมากทักเราก่อนด้วยอ่ะหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีบรรดาแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นอาทิฝาฝดครับแม่อิจฉาแม่กับพี่นุ้ยมากไม่ว้าวุ่นนะคะคุณนุ้ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้แล้วค่ะว้าวุ่นเลยเจอคนหล่อนิสัยดีให้มาเป็นแขนรับเชิญก็มาดิครับหน่อยสิครับชวนออกหน่อยครับ กรีดอัดด้วยคนดาราเจอกันบังเอิญและอีกมากมาย